เราก็จะมาสร้าง เกม มายคราฟ เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดหกจุดศูนย์จุดห้าสิบเจ็ด กันนะ เราจะมาเริ่มต้นเอาชีวิตรอดใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวขอ เปิดพิกัดก่อนนะทุกคนนะ มา เราก็จะไม่ลง shader แล้วนะครับผม มามาเดี๋ยวผมว่าก็จะไปโหลด shader สักหน่อย ตอนนี้เราก็ได้สร้างโลกมาแล้ว โอ้ย แดนนี้ โอเคนะทุกคนนะ แล้วก็เกิดมานะทุกคน อือหือ ไบโอมแล้วว่าลืม มานะทุกคนนะ เปิดมาก็ ก็ต้องตัดไม้เออ โอ้ โหดี ดีอยู่นะ เกิดมาในไบโอมเนี่ย ผมก็เล่นแบบตัวบวกไม่เป็นนะ เล่นเป็นแต่วงกลมอะ แบบมันไม่ถนัด เดี๋ยวเราก็ต้องลากแกะก่อนนะ แล้วผมก็จะหาเล่นตัวบวกนั่นแหละ ตอนนี้คืนแรกก็ไม่สมควรที่จะสร้างเป็นบ้านนะทุกคนนะ คืนแรกนะ ตอนนี้เราต้องไปหาตัดไม้กันก่อนเลยนะ นะ เราก็จะขุดบล็อกดินเหนียวเพื่อที่จะไปสร้างบ้านกันนะทุกคนนะ ขุดบล็อกดินเหนียวที่ ไบโอม ไบโอมอะไรวะลืม เดี๋ยวก็ใครรู้ก็บอกหน่อยนะ ลืมลืมลืม เขาเรียกว่าอะไรว่า อะไรวะ ไบโอมเนี่ยแหละเนี่ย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  เนี่ยแหละ ไบโอมสีส้มเนี่ย ลืมแล้วมันเป็นไบโอมอะไรวะ แล้วก็ต้องตัดไม้กันก่อนนะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องทีเลทอง เอ อาร์ Minecraft กันนะทุกคนนะ อย่าลืมไปกดกันนะ ไปขุดไปกดกันด้วยนะ ไปกดกันด้วยนะ กดติดตามในช่องทีเลทอง เอ อาร์ Minecraft กันด้วยนะ ขอดูรอบบริเวณนี้ก่อน มีหินให้ขุดไหม หรือว่าขุดดิ่งลงไปใต้ดิน ดิ่งเหรอ งั้นก็ขุดไปแล้วกัน เราจะไม่ตัดต่อคลิปกันนะทุกคนนะ แล้วก็แบบถ้ามันนานหน่อยอะไรหน่อยเราก็จะแบบ ตัดต่อคลิปสักหน่อยหนึ่งนะครับ มาแล้วทุกคนอ่ะ เราต้องมาทำกัน ขุดหินก่อน โอเค อืม ได้ข่าวว่าไบโอม ไบโอมสีสีส้มๆนี่แหละครับเนี่ย มันเป็นแบบมีทองเยอะนะ ทองเยอะสุดนะ แป๊บเดียวก็เจอแล้วอะ มาเราก็จะมา ทำเครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะ โอเค ปั๊บ ปั๊บ มา ไม้ต่อนะ กดมันก็ติดเลยวะไม่ถนัดไม่ถนัด ไม่ถนัดเลย เนี่ยที่จริงอ่ะเอาอันนี้ตีมันสองทีก็แตกแล้ว มันบางไก่บางนะ ไก่มีได้แค่สี่เองสองหัวใจแต่วัวมีเลือดสิบ วัวมีเลือดสิบนะ แล้วก็หมูก็มีเลือดสิบนะ หมูมีเลือดสิบ ส่วนส่วนตัวเราเป็นผู้เล่นเนี่ยมีเลือดอยู่ยี่สิบนะทุกคนนะ ไก่มีเลือดแค่สี่นะ โอเค ก็เผื่อบางคนไม่รู้ก็ต้องบอกหน่อยนะ โอ๊ยไม่ถนัดเลย ส่วนดาบนะทุกคนนะ ดาบมี damage ที่หก เอ้ย ไม่ใช่ ดาบมี damage ห้านะทุกคนนะ ดาบเนี่ย ฟันวัวสองทีแตกนะ เอ้ย สองสามทีแตกนะทุกคนนะ แล้วกระโดดฟันก็แค่สองทีก็แตก เอ้ย แค่ เออ ก็สองทีนั่นแหละ ฟันแค่แบบ กระโดดตีมันจะเพิ่ม damage ให้นะทุกคนนะ เออเนี่ยเห็นไหม กระโดดตีมันจะเพิ่ม damage เดี๋ยวมานั่งคิดก่อน เดี๋ยวเราต้องตัดไม้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องไปเอาหินก่อนนะ เราก็จะมาทำเผาอาหารกันนะ มาแล้วหนึ่ง ขอค่ากิน ขอค่าไก่ก่อน น่ะ หลักๆเลยนะทุกคนนะ ถ้าเวลากินเนื้อดิบเนี่ย จากไก่เนี่ย มันจะติด hunger นะทุกคนนะ มันจะติด hunger แต่ถ้ากินเนื้ออื่นๆอ่ะ ก็ไม่ติดนะ ยกเว้นซอมบี้กับ เนื้อซอม เนื้อเน่ากับ เนื้อไก่นะครับ มันจะติด hunger นั่นก็คือหลอดอาหารจะลด บางอันก็ไม่ติดนะ ของไก่ เอ้ย ของเนื้อซอมบี้เนี่ย แต่ไก่ ไก่ส่วนมากก็จะติดนะ ติดเยอะมาก โอกาสของไก่ โอกาสนะ โอกาสเขาจะติดเยอะมากเลยนะ ถ้าใครกินเนื้อไก่แบบดิบๆ แต่ถ้าไม่เผาปุ๊บก็ อืม ตอนนี้เราต้องฟาร์มเนื้อก่อนนะ ตอนนี้ก็หิวละ ดูนะ ผมจะกินให้ดูนะ เนื้อไก่ บางทีก็ติด บางทีก็ไม่ติดอะ ส่วนมากจะติดนะ ดูนะ อ่า ตอนนี้ยังไม่ติดนะ อ่า ยังไม่ติด ไม่ติด เอ้า ทำไมมันไม่ติดวะ หรือว่าเวอร์ชั่นมัน หลักการมันต้องติดสิ หลักๆมันต้องติดนะ แต่อันนี้ทำไมไม่ติดวะ มามา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ก็ไป ลงเหมืองก่อน ขุดหินก่อน ทำเตาเผาก่อนนะทุกคนนะ ทำเตาเผาก่อน ใครทำอะไรไม่เป็นนะ บอกผม ถามผมได้นะทุกคนนะ เกี่ยวกับเรื่อง Minecraft นะ อยากให้ผมลง shader หรืออยากให้ผมลงอะไรบอกนะ แล้วผมจัดให้ Free Fire ก็เล่นนะ Free Fire ก็เล่นนะ อาร์ โอ วี ก็เล่นนะ ช่องทีวีทองก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากไปดูก็ลองไปดูเลยนะ ลองไปดูเลย เขียนไปทีวีทอง เอ อาร์ ไม เขียนไปแค่ทีวีทอง เอ อาร์ ที วี นี่แหละครับ ก็จะเจอ เองนะ ตอนนี้ก็ขอขึ้นก่อนนะ มันต้อง อืม เอาคลิปมาครับสักกี่นาทีเดียว คืนแรกนะทุกคนนะ ไม่ควรสร้างเป็นบ้านนะ คืนแรกตอนนี้ยังเราจะยังไม่สร้างบ้านนะ คืนแรกคืนที่สองยังไม่สร้างนะ เดี๋ยวแอปเปิลไว้ก่อน เดี๋ยวจะหิวตาย เดี๋ยวจะหิวอะ ครับ ตอนนี้เราก็เล่นนอน